สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่นินนี่ได้นำข่าวในเรื่องของเออการไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะคะมาเล่าสู่กันฟัง นับว่าครั้งนี้เป็นข่าวดีนะคะสำหรับหลายคนที่ผิดหวังพลาดหวังกับวีซ่าออสเตรเลียเนาะเพราะว่าวีซ่าการเกษตรของออสเตรเลียก็เรียกว่าถูกยกเลิกไปแล้วเรียบร้อยขณะเดียวกันก็มีข่าวดีจากทางเกาหลีนะคะได้ มีการประสานงานกับทางฝั่งประเทศไทยเพื่อจับมือกันนะคะยกระดับ นิคมอุตสาหกรรมอัจฉริยะเพื่อปักหมุด อี อี ซี ครั้งแรกนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีมากๆ เพราะว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะ เขาจะมีการลงนาม เอ็ม โอ ยู นะคะ กับบริษัท Korea Land นะคะ Korea Land and Housing นะคะ ซึ่ง ในการ ทำข้อตกลงร่วมมือเพื่อพัฒนานิคมอุตสาหกรรม อัจฉริยะนี้นะคะ ก็เรียกว่า เขาก็จะมุ่งเสริมสร้างความเข้มแข็งนะคะ ทางด้านศักยภาพในเรื่องของ ศักยภาพเชิงพื้นที่เพื่อที่จะปักหมุดให้เป็นเขตพื้นที่พัฒนาพิเศษของภาคตะวันออกนะคะ หรือ อี อี ซี นั่นเอง คือตอนนี้นะคะก็ได้มีการเจรจาพูดคุยนะคะ เพื่อที่จะตกลงในการส่งแรงงานไทยนะคะ เพื่อไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะคะ ตอนนี้ คิดว่าพี่นินคิดว่าถ้าใครที่อยากจะไปทำงานประเทศเกาหลีนะคะ ควรมีการติดต่อประสานงานที่ กรมแรงงานไว้นะคะ แต่ครั้งนี้นะคะเขาเขาก็จะมีแบบแรงงานที่เป็นลักษณะ Seasonal worker ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแรงงานฝีมือด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ย คนที่มีความสามารถ ในเรื่องของแรงงานที่จะไปใช้แรงงานฝีมือ อย่างเช่นคนที่ เรียกว่าจบสายไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ คนที่จบทางช่างเชื่อมนะคะ หรือสาขาอื่นๆในสายสายนี้นะคะ ทางสายช่างเนี่ย อย่างทาสีก็ต้องการนะ คือเรียกว่าเป็นแรงงานที่ขาดนะคะ ก็ เป็นพวกแรงงานทักษะฝีมือซึ่งจะเป็นวีซ่าตัว อี เจ็ด นะคะ ตรงนี้ก็เรียกว่าขาดแรงงานเหมือนกัน ส่วน Seasonal worker เขาก็ไปตามฤดูกาลเนาะ ดังนั้นเนี่ยจาก ข่าวที่ ได้ยินข่าวมานะคะ ว่าเขาพยายามที่จะ ทำข้อตกลงกันให้แล้วเสร็จไม่เกิน หกสิบ วัน อันนี้เราก็ต้องดูไปนะคะว่า มันจะเสร็จเร็วแบบนั้นไหม จริงๆเขาถือว่าขาดแรงงานเขาต้องการให้แล้วเสร็จนะคะภายใน หกสิบ วัน นะคะ การ เอ็ม โอ ยู เนี่ยกระทรวงแรงงานเขาเร่งอ่า เร่งเร่งในเรื่องของร่างในข้อตกลง เอ็ม โอ ยู เพื่อที่จะให้แล้วเสร็จแล้วก็จะได้นำเข้าที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีนะคะ ภายในหนึ่งเดือนแล้วก็สามารถที่จะจัดส่งแรงงานตามฤดูกาลภาคการเกษตร นะคะไปให้ได้ภายใน หกสิบ วัน แต่ประเด็นนะคะ คือถ้าใครมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเรียนภาษาเกาหลีไว้แล้วเนี่ยจะสบายหน่อย เพราะว่าการที่เราลงเรียนภาษาเกาหลีไว้เนี่ย เวลาถึงตอนที่เขาต้องการแรงงานขาดแรงงานเราสามารถที่จะไปสมัครแล้วก็คัดเลือกมันต้องสอบผ่าน ภาษาเกาหลีด้วยค่ะแต่ก็พี่นินได้สัมภาษณ์หลายคนที่เขาเรียนเกาหลีเขาก็บอกว่ามันไม่ได้ยากมากนะคะ ดังนั้นนะคะพี่นินจึงอยากจะแนะนำให้ทุกคนที่วางแผนที่จะไปทำงาน ที่ประเทศเกาหลีนะคะไม่ว่าจะเป็นไปด้วย Seasonal worker หรือจะไปด้วย วีซ่า ฝีมือแรงงานนะคะ อี เจ็ด นะคะก็ควรจะไป เรียนภาษาเกาหลีไว้นะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่เสียโอกาส เนาะไม่ใช่ว่ารอรอให้เปิดรับสมัครแล้วค่อยคิดจะไปเรียนอันนั้นมันจะไม่ทันการ ถ้าแบบนั้นก็สมัครงานไม่ทันเขานะคะสำหรับช่วงนี้นะคะพี่นินแนะนำให้ใครก็ตามที่สนใจอ่ะลองเข้าไปติดต่อ อ่ากรมแรงงานนะคะจัดหางานของจังหวัดที่ตัวเองอยู่อาศัยไปสอบถามข่าวเรื่องนี้ได้เลยแล้วก็จะได้รู้ว่าอาเราควรจะลงทะเบียนเตรียมการอะไรยังไงตอนนี้คือคงต้องไปเตรียมความพร้อมไว้แล้วนะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดโอกาสไปแบบถูกกฎหมายดีกว่าที่เราหนีเข้าเมืองเขาแล้วก็ไปแอบทำงานเพราะว่าอันนั้นพอโดนจับแล้วส่งตัวกลับแล้วเนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่าเราจะไปประเทศเขาอีกไม่ได้นะคะพี่นินก็เห็นหลายคนที่แบบไปอยู่เวอร์วีนะคะ overstay เสร็จแล้วรายงานตัวกลับมาไทยเนี่ยคนที่รายงานตัวกลับมาใหม่ๆตอนนั้นเขาไปทำวีซ่าเอ่อเขาไปทำพาสปอร์ตเขาก็ได้พาสปอร์ตนะแต่คนที่ทิ้งช่วงมานานๆเท่าที่คนใกล้ตัวที่รู้จักบอกว่าตอนนี้ไปทำพาสปอร์ต ทำไม่ได้เขาต้องให้เอาเอกสารหลายอย่างมากไปยืนยันเพื่อที่จะออก พาสปอร์ตใหม่ที่จะทำให้คุณสามารถทำพาสปอร์ตใหม่ได้ อันเนี้ยมันก็กลายเป็นเรื่องที่ยากไปสำหรับชีวิตบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ใช่ว่าเราจะไปเกาหลีแต่เราจะไปประเทศอื่น ถ้าเราไม่มีพาสปอร์ตเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยในการเดินทางไปต่างประเทศ ดังนั้นนะคะขอแนะนำว่าถ้าอยากจะไปให้ไปให้ถูกกฎหมายนะคะ แล้วก็เห็นได้ยินข่าวว่าลง เค อี ที เอ ไม่ผ่านกันหลายคน ก็แนะนำว่าให้ไปยื่นขอเป็นวีซ่าแทน แต่ต้องรอให้ครบ สอง เดือนก่อนค่อยไปขอวีซ่านะคะ